ก็คนสอบถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับรถเก่ารีวิวรถเก่าให้หน่อยก็รีวิวรถเก่าอีกรอบนึงแล้วกันโดนคันนี้เสิร์ฟมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับไหนใครโดนคันนี้เสิร์ฟบ้างก็มาเม้นแล้วกันนะครับ จริงๆมีรถคันนี้มีคนเคยเห็นเยอะนะครับสีเดิมนะครับที่เห็นอยู่นี่สีอายุ55 ปีเดี๋ยวคันนี้ทะเบียนผ่านภาษีเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวฉลองใหญ่เลยนะครับคันนี้สำหรับนี้เพราะว่าในประเทศไทยมั่นใจไม่ถึง10 คัน สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีเพื่อนๆครับก็คนสอบถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับรถเก่ารีวิวรถเก่าให้หน่อยก็รีวิวรถเก่าอีกรอบนึงแล้วกันแต่จริงๆวันนี้เรามีเรียน remap กันนะครับแต่ว่ารถที่ใช้จูนพังแม่งหมดเลยตอนนี้ไม่มีรถกำลังแก้ไขรถอยู่ก็เลยเอาคันนี้มาเพื่อจะรีอัปเดตให้บางตีก็คือรถบางตีของทีมงานเบาๆทีมนะครับก็เป็นเครื่องแขนสั้นเดี๋ยวมาดูกันเคยเห็นแล้วคันนี้นะครับก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องซุปเลยสตาร์ทมือนะครับเป็นรถแขนสั้นนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยจัดสภาพสวยๆหล่อๆแก๊งนี้ก็จะเฟี้ยวๆหน่อยโดนคันนี้เสิร์ฟมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับฝั่งภาคกลางก็ไหนใครโดนคันนี้เสิร์ฟบ้างก็มาเม้นแล้วกันนะครับเป็นเครื่องแฝงนะครับเครื่องแฝงนะครับแต่ตัวนี้จัดทีเด็ดไปไม่เหมือนใครแน่นอนในประเทศไทยนะครับไม่เหมือนใครเคยรีวิวไปแล้วแหละกับท่อวัน68วันนี้จะมาปั่นเช็คให้ก่อนขั้นเวลาที่จะรถจะจูน remap ตัวก็จะปั่นให้ดูก่อนเพราะผมจะอัปเกรดรถไม่ได้พังนะไม่ได้เป็นอะไรจะปั่นให้ดูว่าม้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ตอนส่งไปเนี่ยมันประมาณ 31 32 ตัวนะครับตอนส่งไปนะครับนะเครื่องแขนสั้นนะ31 32 ตัวแท่นผมใครเคยมาจูนก็จะรู้ว่ามันมากหรือมันน้อยนี่เวสป้าเท่าไหร่แจ็คตัว6ลูก6 6 สีดอกทีนะนี่เครื่องแฝงแขนสั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าม้าจะเหลือกี่ตัวมันจะหายไปกี่ตัวมันหายอยู่แล้วเพราะว่าบางตีเอาไปขี่ซะโหดเลยนะครับว่ามารู้กันว่ามันเป็นยังไงสตาร์ทมือครบเครื่องทุกอย่างนะครับคันนี้ เห็นไหม เฮ้ยน้ำมันหมดเปล่าวะ ก็ยังอยู่31ม้าเหมือนเดิมนะแต่ว่ารถมีอาการสะดุดช่วงท้ายนะครับรถมีอาการสะดุดช่วงท้ายเพราะว่าจริงๆก็จูนหนากันไว้นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นรถแช่คันนี้เขาขี่โหดจริงเจ้าของก็ขี่โหดจริงต้องยอมนะครับแต่คนทำโหดกว่านะมาอัพเดี๋ยวมาอัพเสร็จมันจะขึ้นกี่ม้าก็ตามอีกคลิปหนึ่งแล้วกันให้ดูแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวรถเก่าล่าสุดว่าตอนนี้ผมมีกี่คันแล้วที่คนถามเข้ามาว่ารีวิวแต่ละคันล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเก็บรถฝั่งนู้น ก็มาเริ่มต้นคันนี้ใครเคยเห็นอยู่แล้ว MD 90 ทะเบียน เดิมทั้งคันทะเบียนนะถามว่าคำว่าทะเบียนเดิมเป็นยังไงก็ต้องมาดูที่ป้ายภาษีมาดูครับ นี่ป้ายภาษีนะครับต้องเป็นรหัสตรงรุ่นนะครับ MD 90 เห็นไหมครับเป็นทะเบียนแท้นะครับแต่ผมล้มอะไรญี่ปุ่นมาใส่ทะเบียนเฉยๆนะครับเราไปดูกันเราก็จะเดินมา นี่มีคนอยากลองช่วงล่างไปชี้เลยชี้เกียร์ซี่เหยียบหนาอะไรป้ามะเหมียวป้ามะเหมียว
เกียร์นึงคนหนาวะ
เกียร์นึงเหยียบหนามืดนี่ป้ามะเหมียวโอเคยังอยู่ดีนะฮะ ไปเรามาดูข้างในออฟฟิศนะครับ ลูกรักคันล่าสุดมาแล้วนี่ครับ Honda Dax ใครที่มีความรู้เรื่องรถเก่ารวมราคาให้ผมหน่อยที่ผมรีวิวจะตกเท่าไหร่นี่ทะเบียนนะครับทะเบียน Honda Dax นะครับก็ทะเบียนตอง7นะเดิมๆเลยเหมือนกัน ป้ายภาษีแล้วก็ต้องดูเลขตัวถังเหมือนเดิมครับมันก็จะเขียน ST นะครับต้องดูเห็นมันจะเขียน Dax มันจะเขียน ST นะครับ ST 70นะครับอันนี้ ข้างนอกก็จะมี C50 คันนี้ขายนะ C50 คันนี้นะครับ คันนี้ยังไม่ลงขายกำลังจะถ่ายรูปทะเบียนเหมือนกันนะครับนี่ทะเบียน50เดิมๆไม่แห้งเหมือนกันก็คันนั้นก็จะเป็น CM91 รถผมเองนะครับแค่นี้ทำให้ขี่เพราะว่ามัน อะไรไม่ครบก็เลยทำขี่ส่วนอะไรครบเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น TL90 ของผมนะครับคันนี้ทำประกอบเล่นๆอะไรเหลืออะไรเหลือจริงๆนะเป็นเครื่อง CT ญี่ปุ่น8 สโล8เกียร์นะแล้วก็เป็นคันนี้ป้าฟ้าใสเอามาอยู่ข้างนอกไม่มีที่จอด แล้วก็ทะเบียน TL90 ผมคันนี้เคยเห็นกันแล้วแหละนะครับทะเบียนคันนี้ไม่มีที่จอดดูฝุ่นจับหมดแล้วเดี๋ยวมาดูข้างใน พวกที่ประกอบเสร็จหมดแล้วจะอยู่ยังไงนะครับหน้าห้องก็จะเจอเป็น 90 เลยอีกคันหนึ่งนะครับ90 ผมมี 4 คันนะครับ90 ถังแยกนี่ก็เหมือนเดิมครับเดิมๆหมดเลยแต่ว่าเก็บเป็น restore ใหม่ก็คือสีทำใหม่สีทำใหม่ตัวถังกับถังนะครับนี่ป้ายทะเบียนก็จะเป็น 90A นะครับรหัสตรงรุ่นเป็น YA นะครับก็ให้ความรู้ไปในตัวตัวนี้เกิดก่อน CM นะครับจดทะเบียนปี 09 นะครับนี่นะครับนี่แล้วก็มาต่อเป็น C90A คันนี้ตัวนี้สีเดิมโรงงานไม่ได้ทำใหม่นะครับตัวนี้รถแชมป์จริงๆเพิ่งซื้อเข้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่แบ่งมาจริงๆมีรถคันนี้มีคนเคยเห็นเยอะนะครับทะเบียนนะครับทะเบียนเหมือนกันนะครับสีเดิมนะครับที่เห็นอยู่นี่สีอายุ 55 ปี อะไรเดิมหมดเลยนะครับแน่นอนทะเบียนตรงรุ่นครับ C90A แล้วก็นี่ครับทีเด็ดฝั่งนี้เลยจะเป็น CM91 นะครับฝากนายๆเข้ามาดูนะครับรถผมถูกต้องหมดนะครับทะเบียนแท้แต่คันนี้ไม่มีทะเบียนเพราะเป็นรถเมกาแต่เสียสัมปทานมิตรเรียบร้อยนะครับมีเอกสารให้ดูได้นะครับตัวนี้นะครับรถมีประวัติอยู่แล้วนะครับในวงการซื้อต่อพี่เข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมกาเดิมๆครับแห้งเดิมสนิทจริงคันนี้เต็มจริงเดิมทุกจุดทุกตัวน็อตทุกตัวครับเมกาเวลาสังเกตนะครับเราจะเทียบกันเนี่ยแดงเหมือนกัน นะครับเรากล้องออกมุมนอกเห็นไหมสิ่งที่ต่างเลยหนึ่งมันจะไม่มีไฟเลี้ยวสองบังลมจะไม่มีทับทิมครับเนี่ยแต่ของนี่ฝั่งนี้ของไทยนี่สเปคไทยญี่ปุ่นจะมีไฟเลี้ยวจะมีบังลมนะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นรถไทยนะครับแต่ถ้าอเมริกาก็จะเป็นไมล์ per hour นะครับเนี่ย mile per hour ที่เด็ดมาเลยนะครับแล้วก็จะมีหลอดไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เด็ดกิมมิคเขาเลยของไทยก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ต่างก็คือฝากระเป๋านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบอกคันนี้มีไม่มีนะครับฝากระเป๋าของไทยจะต้องมีโลโก้ 90 แต่อเมริกาจะไม่มีนะครับอเมริกาจะไม่มีนะครับแล้วก็คอท่อไอเสียถ้าเป็นของไทยจะเป็น2ท่อนนะครับมีรอยต่อถ้าเป็นของอเมริกาจะเป็นชิ้นเดียวเขาจะเรียกคอติด คอติดครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะต่างเลยนะครับก็คือท้ายครับ ท้ายจะตัดแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือน C92 เหมือน CT ท้ายจะเหมือน CT นั่นเองส่วนไทยก็จะเป็นแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันมีไฟเลี้ยวนี่จุดต่างก็จะประมาณนี้ครับคันนี้ทะเบียนแท้นะครับภาษีเต็มหมดนะครับคันนี้ป้าย168กทม แล้วก็คันนี้ก็เป็นทะเบียนเหมือนกันนะครับเป็นสเปคไทยเหมือนกันครับทำขึ้นคันหนึ่งคันนี้จะส้มกว่าคันนี้เก่ากว่าเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีเดิมนะครับสตาร์ทติดขี่ได้หมดภาษีเต็มเหมือนกันส่วนตัวนี้เป็นเมกาเหมือนกันครับรถเมกาจะมีอยู่3สีจะมีสีขาวสีแดงสีดำนะครับผมขาดสีขาวคันนี้ทะเบียนเพราะว่าผมเอาทะเบียนโครงไทยเนื่องจากท้ายมันผุผมก็เลยไปต่อท้ายใหม่ไหนๆก็จะต่อท้ายใหม่ก็เลยแปลงเป็นท้ายอเมริกาไปเลยทะเบียนไทยแต่ว่ารถแปลงเป็นอเมริกาแล้วก็อะไรที่เหลือเป็นอเมริกาหมดเลยครับแล้วก็4คันนี้กับ5คันข้างนอก CM ผมเหลือประกอบอีก3คันนะของผมมี CM ทั้งหมด8คันตอนนี้ที่เห็นกันอยู่เสร็จ5คันเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองรวมมูลค่าดูแล้วกันครับมันเป็นเท่าไหร่ รวมให้ผมด้วยแล้วก็มาต่อ CT 90 K1 ก็คือตัวมีเกียร์ slow ก็คือเครื่องเมื่อกี้ตัวนี้ตามทะเบียนเจอแล้วก็คือได้แต่เล่มมาตอนนี้ตามต้นขั้วเจอแล้วกำลังดำเนินการอยู่รอฉลองคันนี้เดี๋ยวคันนี้ทะเบียนผ่านภาษีเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวฉลองใหญ่เลยนะครับคันนี้สำหรับนี้เพราะว่าในประเทศไทยมั่นใจไม่ถึง10คันแต่ละรุ่นแต่ละอันนะครับไอตัวเนี้ยแน่นอนไม่ถึงแน่แล้วก็อันนี้ลูกรักคนคันแรกคันนี้จัดหนักจัดเต็มไปหน่อยเป็น S90 Sport Scrambler นะครับผสมกันเป็น Scrambler แล้วก็เอาตัวสปอร์ตมาใส่ด้วยนะครับก็จะเป็น rare item อะไรจะ rare หมดเลยคันนี้ก็คือ rare จริงๆนะครับคือค่อนข้างจะหายากทุกชิ้นคันนี้ผมทุ่มทุนสร้างมากคันนี้กล้าเปิดตัวเลขคันนี้ผมหมดไป 200,000 กว่าบาทรวมทะเบียนนะทะเบียนแท้ด้วยและทะเบียนแท้ CL90 ตรงรุ่นหายากผมบังเอิญได้มาก็ฟุกทะเบียนนะครับพอได้ทะเบียนมาแล้วก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปหน่อยนะครับเนี่ยมูลค่าลองประเมินหน่อยที่ผมถ่ายมาแค่นี้ผมยังประกอบไม่เสร็จอีกหลายคันส่วนคันนี้เป็นของพี่ชายทะเบียนเหมือนกันนะครับของพี่ภูมิร้านภูมิโอชาเอ้ยเจโอชานะครับนะครับเขาเรียกว่า C110 ตัวนี้นะครับโอ้โหไฟหน้าโตไฟตาปูสปอร์ตคันนี้ผมบอกเลยราคาจุกๆอันนี้มาฝากจอดมาเพราะบ้านไม่มีที่จอดเหมือนผมอย่างเงี้ยเต็มมาฝากจอดนี่รถพี่ชายนะรถพี่ชายรีวิวให้ก็มูลค่าตอนนี้ก็ถือว่าพอสมควรจึงถามว่าทำตลาดไม่แค่ชอบครับแค่ชอบเฉยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาเล่นร้าน168ก็เข้ามานั่งพักเข้ามานั่งอะไรก็มานำชมความคลาสสิกของได้แต่ก็ขอไว้อย่างหนึ่งก็คือขอร้องอย่านั่งเยอะเพราะว่าเบาะมันเก่านะครับมันยุบเนี่ยมันจะยุบแล้วแบบเนี่ยครับมันเบาะแท้นะครับเบาะแท้พอมันยุบฟองน้ำมันเสียหมดแล้วอย่างเงี้ยสังเกตนะครับมันจะเสียทรงอะไรอย่างนี้ครับขายธงถ่ายลงถ่ายรูปได้แต่ว่าถ้านั่งก็ขอนิดนึงนะครับถ้าตัวเล็กๆนั่งได้ ก็ประมาณนี้สำหรับรถเก่าก็รีวิวให้แล้วชั่วโมงรถเก่าวันนี้เดี๋ยวคันบางตีข้างนอกก็จะอัพลูกขึ้นมาอีกอัพ cam อัพอะไรขึ้นมาอีกเอาเท่าไหร่ดีเอาแรงม้าสัก2ตัวนะจัดไปสักส่งสัก33แรงม้าจะจัดให้ส่ง33แรงม้านี่ก็เยอะนะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่าจะแถมหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมช่างกอไม่ว่าจะทั้งรถเก่ารถใหม่รถเก่าแค่สะสมครับของสะสมแต่ถ้าราคาได้กล้าสู้ผมก็ขาย อย่างที่เปิดไปเลยก็ได้คันนึงอย่างคันนี้เดิมๆเก็บเลยนะครับบังลมแท้เนี่ยแค่หาก็เหนื่อยแล้วนะครับนี่บังลมแท้ใหม่นะครับเฉพาะบังลมทับทิมนะครับ 20,000 กว่าบาทอย่างนี้นะคันนี้ถ้าผมอยากขายนะลดพิเศษเลยวันนี้สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครสนใจนะเฮียสนใจนะครับเฉพาะไม่เกินสิ้นปีนี้เพราะ on air แล้วใกล้สิ้นเดือนผมเปิดที่ 200,000 ถ้วน 200,000 บาทถ้วนมายกได้เลยนะครับมีคนซื้อจริงก็ใจหายเหมือนกันนะแต่ว่าบอกเลยไม่อยากขายนะครับเพราะว่าปั้นเองหมดประมาณนี้แหละแต่คุณกำตังมาคุณได้ขี่เลย <laughs> ตามเองโตซายเราทำกับ90สารคามจังหัก